เรื่องเปิ้นเบาน่ะมันบ่ผิดดอกฮอดสามสี่บาทน่ะมันแม่นอีหลี
มันเป็นอีหยังเหรอไทยเฮือนหลังนี่แหม่
ของลำสั่งสอนเฮ็ดต่อไป
กูโง่มาเฮือนมือใดมีตายตั้งแต่จม
ตามเด้อ
มันเป็นแม่มันหยังมันอึดเดียกอึดงานหลายฉบอถ้ามาหากินซอยกันบ่เป็นบ่ฮะ
อันจะมาแต่เสอันเย็น
กูขี่กูนี่
เนี่ยบอกกับผัวบอกคนวันนี้แม่นอ
นี่จังแมนท่าแท้ลูกกับแม่พ่อปานกัน กามมาพันบ่สูว่าแม่นหมูเป็นเฮียน เหลียวบังตนโตเปียนกูสะอิดสะเอียนซุ้มโลกเลี่ยนขี่ทูดเทา
โอ้
เบิ้งบนไดกะเนาเหม็นกุยปานมาแห้งความโสโครกกันเลื่อนหมาตัวมึงหนน่ะ เบ้าเพื่อนกูทั้งแม่ทั้งลูกบ่เบิ่งเจ้าของ
มันมาขึ้นใส่ช็อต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 เนี่ย โอ้ย
แม่มึงตายบ่
ตายเลย ยืนแท้เลย มึงกะสร้างก้าวเว้ามาหาว่าแนวกู
เป็นหยัง
เปรียบใส่หมาใส่หมูมึงว่ากูนอนหลับดี
เออ
มึงเป็นคนบอดี มึงไปหาเป็นหนี้ให้ได้ทุนมาทีไร อีแม่ให้โซ่ใหญ่
โซ่นั่นแหละกูมักโซ่
อีแม่ให้โซ่ใหญ่ อีจังให้แม่เลี้ยงบาน
บาด
ให้เขาละอันให้เขาละอันให้เขาลวนลานลวนลานลวนลานอยู่สู้แก
ไอ้
อีตายว่า
ปักน้อย
เออ
มึงกล้า
ยังกูสิบอกอ่ะ นี่โว้เด้อสามีอ่ะอดมาตัวแล้ว
มึงคือกล้าว่า
เนี่ยเจ้ามาไปเก่ง
เออว่าว่ามันจะเกลือมันก็หยามกูว่ามันเลาะแดงแทงแดงแทงกูนี่กูว่ามันขึ้นคนเศร้า แม่อีเฒ่า ท่านขึ้นมากูต้องหาหมองแก่มันผิดแม่มึงหยังฮะอีเฒ่าฮะ
ยาเด้ยาเด้
กูมันคนมีพลังอยากสุวรรณบ่มีเว้น กูสิบอกให้เด้อบักง่อย ของจำเป็นแนวนี้มึงนอนป่วยเป็นปีๆมึงเคยอันนี้บักแต้ให้กูบ่
มึงบอกแบบนี้มึง มึงขายหน้ากูต้นหน้าพี่หน้าน้องเลยเนี่ย
แม่
มึงว่ากูบ่มีคุณภาพปานนั้นเด้ อันนั้นบักแน่จ้ะเอ้ย ตั้งแต่กูไปหาหมอแต่ละมือกูก็สิตายอยู่แต่ยังบอกกูป่วย
บ่ตายลง เห็นแต่นางจอคอมื่นตาอยู่เมาเมาปานหมาเถ่าเป่าแต่หู้ตัวมึงหนน่ะมึงเฮ็ดอีหยังให้กูบ่ได้มึงมาหวงหาสิแตกบ่